นั่งเลยนั่งเลย
เร็วๆไปอีก ไปพี่ผมรถเข้ามา วางลง
ลงรถก่อนเต็มรถเลย
ทะเบียนเลย กำแพงคันนี้นะ เราคนไทยเหรอ เนี่ยคนที่ไหน คนที่ไหน ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาแจมือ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 ก่อน
พี่แจมือวะแจมือ
ไม่มาแจมือก่อน แจมือ ขึ้นรถขึ้นรถเหมือนเดิม รถเหมือนเดิม อันนี้ใส่รถไทย อันนี้ใส่รถไทย เอาขึ้นรถเหมือนเดิม เอาไม่มีรีโมท เอาขึ้นรถไปโรงพักก่อนเลย
อ่ะพี่หลบอันนี้พี่ขับคันนี้มานะ อันนี้พี่ขับคันนี้มานะครับทะเบียนผอพึ่งขอไข่4647พิษณุโลกนะครับ
มันจะไกล
เอาผู้ชายเดินตามไปก่อน ไป
ไปแล้วส่งไปแล้วชื่อ เดี๋ยวส่งไปกลุ่มนะไปกลุ่มนะ
ไม่เป็นไรเรา
12,000ใช่ป่ะ20,000หรือ12,000
ร้อย ไปส่งที่ไหนปลายทาง
ล่ามมา
ยังไม่รู้เลย เสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
จ่าย
16,000จ่ายไป